มูฮัมหมัดOsamanmusa มาแน่มาโชว์ของจริง เขาคือนักฟุตซอลไทยคนแรกที่ลงเล่น ยิงประตูและแอสซิสต์ได้ในเกมเดียวกันในศึกฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมไม่แปลกใจเลยครับที่เขาสามารถจารึกประวัติศาสตร์ตรงนี้ได้นะครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้น จริงๆต้องย้อนไปนะครับเหม็ดเองถือว่าโดดเด่นมากๆตั้งแต่ในการเป็นดาวรุ่งขึ้นมาครับเขาก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่อายุแค่ 18 ปีเท่านั้นครับเด็ก 18 คือเด็กม.6 แต่ก้าวมาเล่นกับพี่ๆตำนานนักฟุตซอลไทยได้ในรุ่นเดียวกับสุพุทธเถื่อนกลางกฤษดาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียรหรือรวมไปถึงอภิวัฒน์แจ่มเจริญด้วยในอดีตเนี่ยเหม็ดเองก่อนจะไปเล่นในสเปนเขาคว้ารางวัลมามากมายในฟุตซอลไทยลีกนะครับนี่คือเครื่องการันตีชั้นดีมีอะไรบ้างที่คว้าได้เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมฟุตซอลไทยลีก2ปีซ้อนนะครับในปี 2020 และ 2021 เป็นนักเตะดาวซัลโวไทยลีก 2021 ด้วยจำนวน 30 ประตู ในนามทีมชาติเนี่ยก็ถือว่าคว้ารางวัลมามากมายนะครับเป็นดาวซัลโวฟุตซอลอาเซียน 4 สมัย 2016 2017 2019 2022 ใน 4 ปีนั้นยิงรวมไปทั้งหมด 41 ประตูนะครับแล้วก็ยังเป็นแชมป์ฟุตซอลไทยลีก 2 สมัยนะครับซีซั่น 2020 2021 รวมไปถึงเขาติดทีมดาวรุ่งยอดเยี่ยมของโลกนะอันนี้จากเว็บไซต์ Futsal Planet นะครับเว็บฟุตซอลชื่อดังเนี่ย 5 สมัยซ้อนเลยนะครับตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2021 แล้วนะครับจริงๆตั้งแต่เขาอยู่ในไทยเนี่ยเหม็ดเองแน่นอนครับด้วยการเป็นลูกครึ่งเขาได้เปรียบและเรื่องของร่างกายที่จะดูแข็งแกร่งกว่าคนไทยแท้ๆอย่างเดียวนะครับเหม็ดตอนอยู่ไทยเนี่ยเขายังอยากเพิ่มความแกร่งเพิ่มไปคือนอกจากการซ้อมแล้วครับ กับทีมเนี่ยเขาก็ยังวางโปรแกรมในการฝึกซ้อมไปที่ศูนย์ฝึกในการซ้อมทั้งการยิงประตูการเทรนร่างกายเพิ่มตลอดคือเขาเนี่ยมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงของจริงครับและนอกจากการซ้อมที่หนักหน่วงของเขาแล้วเนี่ยเขายังมีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคือเนี่ยผมถามเหม็ดมาหลังจากที่เหม็ดจบภารกิจฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2024 มาที่เราเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้อีก1สมัยนะครับเหม็ดเองเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันจนมาวันนี้เขาประสบความสำเร็จได้นะครับใน1วันนะที่เหม็ดบอกกับผมเนี่ยเขาตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ 7:45 เนี่ยประมาณเนี้ยเขาตื่นละทำธุระส่วนตัวใช้เวลามาสัก 15-20 นาทีเนี่ยเขาได้มีการจะเลือกรับประทานอาหารเช้าที่มันใช่กับตัวเขามันใช่กับบทบาทของเขาเขาทานพวกไข่ต้มขนมปังอะโวคาโดแล้วก็พวกกาแฟดำนะครับคือพยายามให้มันย่อยง่ายแล้วก็ได้ลงซ้อมแบบเต็มที่ให้ร่างกายมันใช้พลังงานจากอาหารได้ดีที่สุดนะครับแล้ว 10 โมงเขาไปซ้อมต่อคือซ้อมเช้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นการซ้อมแท็กติกนะครับแล้วไปมื้อเที่ยงต่อเนี่ยเขาเน้นไปที่โปรตีนเพื่อซ่อมแซมเรื่องของส่วนที่สึกหรอของกล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายก็พยายามทานสิ่งที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ทานพวกคาร์โบไฮเดรตที่มีประโยชน์รวมถึงทานพวกสลัดผักด้วยนะแต่จริงๆเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะไปกินคลีนแบบ 100% นะแต่เขาก็พยายาม balance แหละเพราะว่าเรื่องความสุขเองมันก็สำคัญกับการลงเล่นในสนามมันก็ส่งผลต่อเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วย อาหารอื่นที่เขาก็ชอบทานนะก็มีพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์ผัดไทยแล้วก็อาหารจีนบ้างคือก็ทานบ้างแหละแต่ว่าทานในปริมาณที่มันเหมาะสมและจากนั้นเนี่ยเขาก็พักผ่อนนะเขาพักเนี่ยยาวๆเลยมาซ้อมเย็นต่อประมาณ5โมงนะครับเหม็ดบอกว่าซ้อมเย็นเนี่ยคือซ้อมฟิตเนสไม่ได้มีทุกวันนะคือเขาพยายาม balance ถ้าไม่เหนื่อยมากเนี่ยก็จะซ้อมยิงประตูแล้วก็การเคลื่อนที่เพิ่มแต่ถ้าวันไหนอาจจะล้าเนี่ยอาจจะสามารถที่จะยกเลิกได้เหมือนกันก็เป็นการพยายามจะ balance ในการซ้อมนะครับมื้อเย็นเนี่ยเขาพยายามทานพวกไข่หรือว่าพาสต้านะครับพยายามจะทานแบบนั้นนะครับเลือกเมนูที่มันมีประโยชน์นะครับไข่อาจจะเป็นพวกไข่ต้มซะเป็นหลักนะครับแล้วก็พักผ่อน2ทุ่มและชิลๆและพักผ่อนกันไปนะครับคือ1สัปดาห์เนี่ยจะซ้อมประมาณ 7-8 ครั้งนะครับก็อาจจะมีซ้อมเช้านะครับคือทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็มีซ้อมเช้าเย็นประมาณสัก 2-3 วันต่อวีคไม่ได้ซ้อมทุกวันเอาเป็นเอาตายเพราะว่ามันก็ต้องมีการพักผ่อนบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมเคยไปถามเหม็ดมานะครับคือการที่เขามาเป็นนักฟุตซอลในระดับนี้ได้เนี่ยมันไม่มีฟลุกแล้วครับเหม็ดเองกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เขาดูแลร่างกายของตัวเองดีมากมีวินัยในการลงเล่นในการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมทำตามสิ่งที่โค้ชสั่งและปรับตัวได้อย่างสุดยอดเลยจริงๆนะครับคือชื่นชมนะครับทั้งวิธีการดูแลตัวเองการซ้อมแล้วก็ทัศนคติซึ่งถือว่าสำคัญมากเหม็ดต้องเป็นคนคิดบวกครับถ้าไม่คิดบวกไม่สามารถจะก้าวมาสู่ระดับนี้ได้การเล่นฟุตซอลที่สเปนนี่คือลีกอันดับหนึ่งของโลกครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องโดนทั้งเรื่องของนอกสนามในสนามที่เราเองอาจจะไม่รู้ไม่ทราบกันนักฟุตซอลไทยคนเดียวไปอยู่ที่นั่นได้มาวันนี้ได้รับการยอมรับก็เชื่อมั่นนะครับถ้าเหม็ดยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปคิดว่าจะก้าวไปสู่ในการเล่นฟุตซอลระดับที่สูงกว่านี้ได้อย่างแน่นอนครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ